หวัดดีวัยรุ่นทุกคนผมปายครับ เอาล่ะ ยังอยู่กับเกมอื่น คลิปนี้อาจจะแปลกหูแปลกตาไปหน่อย เพราะถ้ามันไม่มีอะไรที่สำคัญจริงๆ ผมไม่เข้ามาเลย <laughs> แต่ที่มันสำคัญจริงๆ จนผมต้องมาทำคลิป เพราะว่ามีวงที่ผมชอบมา collab กับเกมนี้อยู่ แล้วเกมนี้เนี่ยมันขึ้นชื่อเรื่องที่ collab กับชาวบ้านเขาไปทั่ว <laughs> ไม่ว่าจะหนังการ์ตูนศิลปิน หรือไม่ก็อะไรกันแล้วแต่ พี่แกเขาเล่นหมด เรียกง่ายๆว่าเก็บทุกเม็ด ถ้าพูดถึงเกมที่ collab กับชาวบ้านเขาไปทั่ว ก็คงไม่พ้น Fortnite นั่นเอง แต่ที่มาทำคลิป Fortnite วันนี้ เพราะนี่เลย Fortnite X Metallica นี่เสื้อที่ใส่นะ Metallica เหมือนกัน ผมเคยบอกในคลิปก่อนๆแล้วว่า Metallica ผมก็ฟัง แล้วคือฟังเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วด้วย ใครที่ดู stream ล่าสุดที่ซ้อมกีตาร์นั่นก็ Metallica เหมือนกัน คือฟังได้ประมาณ สิบ ปีแล้วมั้ง นี่เป็นเหตุผลเดียวที่ผมยอมมาทำคลิป Fortnite เลยนะเว้ย ไหนดูวิดีโอสิ อืมเวเวเมโรม ตึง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  ตึงตึงเฮ้ย นี่มันไอ เวทีในทัวร์ เอ็ม เจ็ดสิบสอง นี่หว่า Wherever I may roam, yeah Woo คือเท่าที่เห็นน่ะ มันจะมี stage แบบในทัวร์ เอ็ม เจ็ดสิบสอง อ่ะ อยู่ใน map Battle Royale ด้วย แล้วก็ไอ้ Fortnite Festival อันนี้ที่ไปดูมาก็คือมันจะคล้ายๆกับ Guitar Hero เลย ดูวิดีโออีกตึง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 โห เจมโคตรเท่ That you want, don't forget my son Come we want โอ้โห โคตรเท่จัดอะคือเอาจริงอะตอนเนี้ยเจมส์เฮดฟิลด์อะอายุ หกสิบ ปีแล้วนะเว้ย แต่เป็นคนอายุ หกสิบ ที่โคตรเท่อะเนี่ย ดูดิ คนอายุ หกสิบ แล้วมาจับกีตาร์โคตรเท่อะดูดิ ถ้าเป็นผมนะ แก่ตัวไปผมก็อยากแก่แบบเจมส์เฮดฟิลด์เลยนะเว้ย แก่ที่แบบก็ยังเท่อยู่ดีอะไม่ได้แก่แบบคนอายุ หกสิบ ที่เราเห็นกันทั่วๆไปอะส่วน shop อ๋อ นี่ไง เนี่ยมี skin ของแต่ละคนด้วย อันนี้ลาสเจมส์เคิร์กแล้วก็โรเบิร์ตเฮดเจดอะไรอะอันนี้เพลงเหรอ ไอ้พวกนี้คือเพลงที่เอาไปเล่นในไอ้ Fortnite Festival เหรอ ไหนๆก็มาเล่น Fortnite แล้ว ลองเล่น Battle Royale สักหน่อยดิ ปกติ Fortnite มันจะมีคาพวกตึกบ้านช่องอะไรพวกนี้ใช่ปะเห็นมันมีโหมดปิดด้วยนี่ใช่ปะ Zero Build เออใช่ปะใช่ปะอันนี้ Zero Build เออ มา Zero Build ดีกว่า ที่เข้าไปเนี่ยเพราะอยากเห็นเวทีที่เล่นคอนเสิร์ต เอ็ม เจ็ดสิบสอง ไหนมันอยู่ไหนวะ ไหนเวทีอยากอยากเห็นอยากเห็น อืมเขายิงกันแล้ววะเขายิงกันแล้ววะเขามีปืนกันแล้วเรายังไม่มีเลยอะหาปืนก่อนหาปืนก่อนเก็บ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 ไม่รู้ตอนนี้เจออะไรเก็บหมดก่อนอะ เออสไลด์กันเซินสไลด์กันเซินอุ้ย เออ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะต้องไปทำคลิป Fortnite หลดน้ำก่อนลงน้ำก่อนโดนไหมน่ะโอ้โหไม่ตาย เดี๋ยวนะ ไอ้ที่อยู่ข้างหน้านี่คือบอทเปล่าไม่รู้งานงอกละ Anonymous King Koala ใช่บอทหรือเปล่าวะ อุ้ย อะไรอะไรยิงจากไหนอะข้างหน้า ไม่รู้ ไม่ได้มายิงแค่อยากจะหาเวที Metallica เฉยๆตอนนี้ไม่รู้ว่าเก็บอะไรเป็นอะไรบ้างเนี่ย ถ้ารอบนี้จะชนะแบบงงๆก็ไม่แปลก <laughs> มันยิงโดนบ้างไหมเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโดนตะกี้โดนนะตะกี้โดนโดนโดน ผมว่าน่าจะบอทเลยแหละ จุกลบจุกลบจุกลบเพลงนี้เคยฟังตอนเล่น Guitar Hero อยู่ ก็ว่าคุ้นๆแต่จำไม่ได้แล้วว่าชื่อเพลงกับวงที่เล่นชื่ออะไร อุ้ยอุ้ย เออ งานลูกซองมาเกือบตายแล้ว อ๋อ นี่น่าจะปืน marksman ปะ เฮ้ย อะไรอ่ะ นั่นไง นั่นใช่ปะ stage Metallica ตอนนี้ใครยิงไม่รู้ช่างมันไปข้างบนให้ได้ก่อน แล้วเวลาขึ้นก็ขึ้นสลิงตรงนี้ปะ เอาไปไหนแล้ววะ เออ นี่ไงเคิร์กซิกเอ็นทอยซิกเอ็นทอย alright ดื้อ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 ตึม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 ดื้อดื้อตึมตึมคือไม่รู้ว่าเพลงในคลิปแบบเปิดเยอะขนาดเนี้ยโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า <laughs> น่าจะต้องเบาเสียงเพลงในเกมมากแล้วอะนี่ไง อันนี้ก็ Snake Pit เออ อุ้ย รุดของรุดของซิ ดูดิโคตรเท่เออวงบีบแล้วเว้ย ไปได้เวลาไปละ ล่าคนดีกว่า เออแตกหนึ่ง อุ้ย ปืนดีดจัดปืนดีดปืนดีด <laughs> เออได้อีกหนึ่งตัวนั่นไงเสียงยิงอยู่ข้างบนไปแจมไปแจมหน่อยต้องไปแจมหน่อยรอให้มันเหลือตัวเดียวแล้วค่อยไปยิงเออเออยิงไปก่อนยิงไปก่อน อ่ะเมื่อไหร่จะยิงกันตายอ่ะ เออ <laughs> ช่วยอากาศช่วยอากาศ <laughs> ไปเล่นพอหอมคอ ไปเล่น Fortnite Festival ดีกว่า อยากรู้ว่ามันเล่นไง อ่ะ Fortnite Festival โอ้โห ยังมีสกินกีตาร์อีกเหรอโคตรอยากได้เลย อี เอส พี Snake Bite เนี่ยทรงกีตาร์มันออกประมาณทรง Explorer เลย แต่ อี เอส พี อ่ะ อันนี้คือตัวเป็นแสนเลยนะ <laughs> ขนาดตัว แอล ที ดี ที่มัน drop ลงมา อันนั้นก็ยังประมาณ สี่หมื่น ห้าหมื่น อ่ะ ถ้าเป็นกีตาร์จริงอ่ะ อะไรอ่ะ Tune Up อ่ะ ดี เอฟ เจ เค ใช่ป่ะ เอ้ย เอา X เปิดไปเลย เด็ก Guitar Hero เก่า <laughs> Overdrive อันนี้ก็คือ Star Power ใช่ป่ะ โอเค Choose a Song มีเพลงให้เลือก นี่ดิ เรามาเพื่อ Metallica อย่างเดียวเว้ย Add to set list Fill Add to set list Master Puppet Add to set list อ่าเลิกระดับ โอเค แล้วก็ Ready up หวังว่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์ <laughs> มาวะ PaiPakapong ตึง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  Say your prayer with the one, don't forget my son. Till you come everyone. Sleep with one eye open, keeping your pillow tight. Exit light, enter night. Rough to never, never land. มาโซโล่ใกล้มาละ ว้าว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 โอ้ใช้เลย Star Power วางนิ้วมวย It's a space that your bed. It's in causing in your head. Exit light. Enter night. Great of sand. Exit light. Enter night. Take my hand. Rough to never, never land. Oh. Yeah, yeah, yeah. No, whoa. วู้ผ่านไปเพลงแรกเว้ย Enter Sandman เพลงต่อไป Feel Give me feel, give me fire, give me time, set aside. อู้ Turn on, I see red. Turn and crack, she crack my head. Now don't you go beat me down. ตอนนี้มันเป็นอันอันเล่นแล้วอะร้องอย่างเดียวอะ Ooh, wanna burn. Fuel is pumping engines, burning hard, juice and green, and I burn, turning my direction. Quench my first with gasoline. Give me fire, give me fire, give me down to the side. Ooh, yeah. Hey, hey, why not go change? Give me fuel, give me fire, my desire. Burn, baby, burn. วู้เพลงสุดท้ายเว้ย Master of Puppets ตื่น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  Master Rock in the passing pair, crumbling away in the destruction. This thing you you see, all inside you did, can I kill it too? From killing you. ตื่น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  Obey your master. Master puppet is for you to scream. Master. เออ
Master, laughter, loving you're my pride. Pancakes go!
ใช้ Star Power ดึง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 
Shut Master Master of Puppets Switch over my smashing a dream Master Shut
ตึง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 
Master of Puppets
วู้ เออจำฉ่ำไปสามเพลงเอ้ยอืม Festival Pass ข้างบนก็น่าจะพวกของปกติข้างล่างก็พรีเมียมหมดแล้วข้างล่างนี่ของดีทั้งนั้นเลย skin โรเบิร์ตกองสลาอัลบั้ม And Justice for All เคิร์กแล้วก็เจมอยากได้เจมมากที่สุดเลยเนี่ย ดูดิ เนี่ยก็อยากได้อ่ะ <laughs> ดูดิโคตรเท่อ๋อแต่ skin ลาถ้าอัปเกรดเลยมันก็ได้อยู่แล้ว โอเคก็ถือว่าพอหอมปากหอมคอนะสำหรับ Fortnite X Metallica นานๆที่เราจะได้เห็น Metallica collab กับเกม ถ้าไม่ใช่ Fortnite ก็คงนึกไม่ออกแล้วว่าจะเป็นเกมอะไร <laughs> เพราะมัน collab ไปทั่วจริงๆ แต่ก็แอบหวังนะว่าอยากให้ Call of Duty มัน collab กับ Metallica ถ้ามัน collab จริงผมซื้อ bundle เลย แต่ดูจากเกมมาแล้วคือส่วนใหญ่น่าจะ collab กับศิลปินแรปมากกว่า แทบไม่มีทางเลยที่จะ collab กับศิลปินเมทัลแต่ Fortnite ทำได้อะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ นี่ฮะคลิปนี้นะไปแล้วเจอกันใหม่กันคลิปหน้าวัยรุ่น Going Dark